ส่วนช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวของคนนี้กันบ้างนะครับสิทธิโชค ภาโสครับกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของไทยนะครับก็มีโอกาสแล้วเตรียมที่จะประเดิมสนามกับคาโงชิมา ยูไนเต็ดทีมในเจลีกใน J3 นั่นเองนะครับในนัดเปิดฤดูกาลในวันพรุ่งนี้ติดตามความพร้อมของเขาหน่อยครับ สิทธิโชค ภาโสนะครับก็ย้ายมาอยู่กับคาโงชิมา ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีจากชลบุรี เอฟ ซี ครับเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ได้ลงเล่นในช่วง pre-season ไปแล้วโดยเจ้ายานะครับโชว์ผลงานยิงไปสองประตูทำให้ตัวเขาก็มีลุ้นเลยครับที่จะได้ลงสนามในศึก J3 สองพันสิบเจ็ด นัดเปิดฤดูกาลนะครับซึ่งคาโงชิมะนั้นจะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านฟูจิเอดะ เอ็ม วาย เอฟ ซี ไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือโอกาสที่จะได้เห็นสิทธิโชค ภาโสเผชิญหน้ากับจันวัฒนากากองหน้าทีมชาติกัมพูชาที่ย้ายมาจากเบอร์เกตอังกอร์มาอยู่กับฟูจิเอดะด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีเช่นกันซึ่งเจ้ายาที่เคยเล่นให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและสิบเก้าปีก็หวังว่าจะได้โอกาสลงช่วยทีมในนัดนี้รวมถึงนัดต่อๆไปครับ
ก็ความรู้สึกที่ได้มีชื่อในคาโกชิมะก็ รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเล่นในในต่างแดนจากประเทศไทย ก็รู้สึกเป็นมืออาชีพขึ้นนะครับ แล้วในเกมวันพรุ่งนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากได้ลงอยากได้ลงเล่นลองเล่นดู ไม่ว่าจะกี่นาทีก็อยากเล่นครับ ก็ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องภาษาแล้วก็อากาศนี่แหละครับ เพราะว่า ถ้าวันไหนหนาวก็จะเล่นยากเลยครับ เพราะว่ามันจะชาไปหมด เพราะว่าปรับตัวได้มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ มาที่นี่เหมือน มามาเล่นที่นี่ก็เหมือนเรามาหาประสบการณ์เพิ่ม แล้วก็อยากให้อยากให้แบบว่าตัวเองพัฒนาขึ้นมาอีกครับ แล้วถ้า พัฒนาได้ก็น่าจะช่วยทีมนี้ได้ครับ ก็ ถ้าประตูแรกมาก็น่าจะมีมาเรื่อยๆครับ เพราะว่า เป้าหมายก็ เหมือนตั้งไว้ก็ต้องยิงลูกแรกให้ได้ก่อนถึงลูกสองลูกสามถึงจะมา
เกมในวันพรุ่งนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าในแฟนเพจ J-League ลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นครับก็จะถ่ายทอดสด J3 นัดเปิดฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ระหว่างคาโงชิมา ยูไนเต็ดพบกับฟูจิเอดะ เอ็ม วาย เอฟ ซี ผ่านทาง Facebook Live นะครับในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของไทยโดยโปรโมทว่าสิทธิโชค ภาโสนักเตะไทยคนแรกในเจลีกและจันวัฒนาการนักเตะกัมพูชาคนแรกในลีกเนี่ยก็จะได้ดวลกันในสนามหรือไม่ก็ติดตามรับชมกันนะครับส่วนความเคลื่อนไหวในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด ครับล่าสุดสุโขทัย เอฟ ซี ก็ปลดสมชายมากมูลออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วนะครับหลังจากพาทีมทำผลงานย่ำแย่ในช่วงออกสตาร์ทนะครับห้านัดแรกชนะไปหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสี่นัดครับก็รั้งอันดับที่สิบหกหรือว่าที่สามจากท้ายตารางซึ่งเป็นกุนซือคนที่สามของไทยลีกนะครับในฤดูกาลนี้ที่ตกงานต่อจากดุสิตเฉลิมแสนกับทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี และเฉลิมวุฒิสง่าพลกับทีมซุปเปอร์พาวเวอร์ครับทั้งนี้สุโขทัยมอบหมายให้ทรงเดชเสมอคำประธานฝ่ายเทคนิคทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวในเกมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ไปก่อนครับ โปรแกรมในศึกไทยลีกนัดที่หกสุดสัปดาห์นี้นะครับไปดูวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้ก่อนครับทีมหัวตารางลงแข่งขันหลายทีมเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับอุบล ยู เอ็ม ที ทีมอันดับสี่ตอนนี้พบกับไทยฮอนด้าส่วนในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่สามพบกับราชนาวี สิบเก้านาฬิกานะครับ bangkok กลาสพบกับ bangkok ยูไนเต็ดและในเวลาเดียวกันครับการท่าเรือพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางส่วนในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับจ่าฝูงครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับนครราชสีมาขณะที่ในวันอาทิตย์นะครับก็มันไม่แพ้กันครับในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับมีสองคู่ราชบุรี เอฟ ซี พบกับ บี อี ซี เทโรศาสนะและสุโขทัย เอฟ ซี พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับส่วนในเวลา สิบเก้านาฬิกามีสองคู่ครับซุปเปอร์พาวเวอร์พบกับพัทยายูไนเต็ดและศรีสะเกษ เอฟ ซี พบกับชลบุรี เอฟ ซี ครับ